เรามาถึงแล้วนะท่าน
ตีเลย
มีใครรอเราอยู่หรือเปล่า
ไม่อยู่แล้ว ตอนรถน้องไม่อยู่
เจรีหลังจากที่ซ่อมรถให้แล้วก็น่าจะไม่อยู่โอ้อยู่เนาะ เจรี จักรยานอยู่นะท่าน ส่วนลุงศาสตร์ก็หลับอยู่
เจลี่เป็นหมอ ไอ้ศาสตร์ เจลี่ ตั้งแต่ท้อง
ทำอะไรนะ ฮะ
ที่
ขี้บ่ เอาคือบ่ขี้ในห้องน้ำ ป้าโทษทำห้องน้ำให้แล้วไม่ขี้ในห้องน้ำนี่
พี่กษัตริย์ก็บอกรู้ว่าเขาไม่ขี้
โอ้
เดี๋ยวก็ไม่นอนในบ้านนะ
อืม ทำห้องน้ำเสร็จแล้วนี่ไม่ยอมขี้ในห้องน้ำนี่ เดี๋ยวจับ ฟาดไม้แส้ฟาดซะเลยนี่ เออ ห้องน้ำก็พร้อมใช้งานแล้วแต่ไม่ขี้ โน่นไปขี้ในป่าเนาะ เราต้องสัมภาษณ์ก่อนเป็นยังไงมันขี้ไม่ออกหรือไงนี่ เออมาถึงแล้วนะท่าน
บอกว่าจะขี้ในป่าเขาขี้เดียว
ไอ้เจรี ไปขี้ป่ะ อ๋อขุดแมงกีล่าโอ้นึกว่าขี้ โอ้ เข้าใจผิดเถอะเนาะ อ๋อ
ห้องน้ำขี้ห้องน้ำเลย
ห้องน้ำมีก็ขี้ห้องน้ำแล้วเนาะ
ข้างนอกเด้อเขาขี้เดียดเด้อ
เออดีมากเลยนึกว่าไปขี้ในป่าอีก
บอกเรื่อง
ไหนกีล่านะได้ได้อยู่บ่
สองอัน
ได้สองอัน
จะโอนก่อนเออคุยมันยังมีอยู่
ฮะ
สู้เราเรื่องที่เราจะเราลองดูจะไปกบไปเดี๋ยวละกำลังพลิกอยู่ก็บงจังเดียว กำลังสิโหดเดียว
เออ กำลังสิฮอด
บอกเอาปืนที่ดอก
นี่ว่าต้องคำสอบเปิดกรามเดียว
เออไปหาขุดแมงกีล่อ ไปขุดหลายๆเด้อ
ครับ
จะได้คั่วกินน้ำอยู่ดอก
กินน้ำ
เออกินแล้วคันมันมีหลายนะ
นี่นะ เออเดี๋ยวเขา
เออ
จะโอนก่อนพอดีจริงๆว่ากำลังขุด โหด ก้นมาพอดี
เออตกใจก่อน
โอ้จะจะโอนจะจะ
<laughs> ไปหาขุดจิล่อ
น่านะ ดี
เสียม
โอ้
นี่นะทุกท่าน
นี่นะมุดอยู่
ซื้อเมื่อกี้เนี่ย สี่สิบห้าบาท
อ่ะเดี๋ยวเราก็จะเอาของลงนะท่านผู้ชม
ได้จีโร่
ขนไปไว้แจเดียวกันนะ
จูจีทุ่มกี่ยามเปอะอะไรอะ เปอะคนชอ
เออ
ให้เจี๊ยบพักเป็นยังไงคะ
แล้วจะกินมันกี่รอบเอิ้นเขาว่าเขาขี้ โอ้เจ้าเนี่ยขี้เรา
อ่า
เจลีตกใจ
ได้ยินว่าขี้เนาะก็เลยอ้า
ว่าคุณกี่รอบเหรอ
คุณเป็นจีล่อขี้บอกเออ
ว่าเออเหมือนกันเลย
อืม ไปขุดแมงกิล่อนะโอ้แมงกิล่อออกแล้วเนาะเอ้าให้เจรี น้ำดื่ม
เออกินเลย
เออได้จักโตนะ
นี่ นี่
เออพาคนบ้าเห็ดไปขุดเลยนี่มันกำลังออก
นี่นี่
อืมไปไป
คุย คุยเลย
ฮะ
สุดที่สุดเลยสุดที่
เออ อ่าเดี๋ยวมีภารกิจให้ลุงศาสตร์ทำนะท่าน เสร็จแล้วไปเสร็จแล้วนะ
อันนี้ซ่านี่กินกาแฟก่อน
ฮะอัดกาแฟ
ไม่ต่างก็ได้แหละ
ตีพังวันนี้ตีพังเตรียมขุดเสา
แต่อ้วนทำไมไม่ ทำไมไม่ลดเออกระจกลงบ้างอ่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะลดอยู่
มันร้อนนะ
อืมตรงนี้มันจะจอดร่มตรงไหนได้ดีนี่
เอ้าเราบอกว่าให้จอดตรงนี้
อ่า
แต่ระวังเหยียบตะปูนะ ก็ถึงลพบุรีก็ได้กีฬากีฬากีฬา
อืม
ใจลอยไม่รู้คาดเรื่องนะแท้ ฮะ เจ้าแค่มอน่ะ
น่าก็ว่างเมื่อกี้นะ จะโจเอาลองอยู่ไปละก็ว่างก็ว่างละ
เอานะ
เออ
แต่ไม่รู้คาดเรื่องนะแท้
ได้ดีเนาะ
โอเคครับทุกท่าน เดี๋ยวเราก็จะลุยการลุยงานกันฝากไว้ท่านี้สวัสดีครับผม